ล้วนล้นค่าค่าตักเข้าไปแล้วก็ก,กดเดนะเขายัางไม่ทันผสมเลยไม่ต้องผสมไม่ใช่หมายถึงว่าเขายังไม่ทันจะเตรียมเลยสนุกเลยค่ะอุ้ยพี่ลองเ,เองอ่ะมันต้องมันต้องบีบไหมไม่ต้องบีบใไหมไม่ต้องบีบถอ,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 อดถอดออกดิน่าจะเหมือนไม่บอกอ่าอย่าบอกนะว่า เอาถือแบบถือยังไงอ่ะก็ปักลงไปแบบไม่ต้องเทมก็เหมือนก็เหมือนกับมึงต่อเลือดแหละถ้าจับปลากระบอกมันตับถ้าเขาเขาเขาได้เขาไปแถวๆนี้เออแล้วก็กดนันอ้าวเวยเจ็บหน่อยไหมมันจะแดงเข็ดแล้วแลวแล้วข้างบนตรงนี้ตรงนี้ข้างนขนขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออแถวๆนี้ ไปเสียวลงไปก็ปักลงไปเอ่ะไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บหนุแมแม่แมาหักใบนั้นละงามเลยหัวร้อนหนูต้องมีสมาธิใช่เดี๋ยวก่อนนะจิ้มตรงๆใช่ไหมโอ้จิ้มเฉ๋ยๆก็จิ้มเฉ๋ยๆเอ็มเดีจิ้มตรงๆไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่ต้องห่วงอ่ะแม่ไว้ไหนอ่ะต้องมิดเข็มไหมไม่เจ็บเจ็บไหมไม่เจ็บเดี๋ยวพูด เอาหลงฐานแวอจะมีโงาหรือเปล่าอะีสินักขมตอนมากเลยนะน้ำจะออกไปดย้ายอ่ะกดแล้วไม่รู้สึกเหรอไม่รู้สึกโอ๊ยเก่งกําลังพยาบาลนี่เดี๋พูดสิเดี๋มันสัน ้อะไรออกค่อยๆออกหมดแล้ว no ยังยังบอกเยอพูดเออหลุกยังวะเอ้าไม่เห็นเหรอไม่รู้มันสุดหรือยังเอามาเข็มมันกดมันไปหมดหรือยังไอ้ตัวสลิงอ่ะกดมันแล้วก็ดึงออกเขาต้องกดย้ายหมด เก่งเว้ยไม่รู้สึกเลยอ่ะอไปเรียนพยบบาบาลดีกว่าไม่รู้สึกเลยอ่ะเป็นไงเยี่ยมไหมเยีย่ยมยกมือดิ